สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้พามาหาแผนใหม่จ้ะพี่น้อง เห็ดก็เริ่มวายแล้วเนาะจ้ะ ยายมาหาหน่อไม้อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อจ้ะ บรรยากาศท่งนาจ้ะ ป่าบ้านหนองเม็กจ้ะ โอ้ อัน นาบ้านหนองเม็กจ้ะพี่น้องป้องปายจ้ะ มาหาอยู่ห้วยคูหินจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นต่อกับยายเด้อจ้ะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานจ้ะ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ เป็นหน่อไม้โจดจ้า โอ้ บ่แม่นดอกแรก <laughs> ยอดแรกจ้า เว้าผิดจ้ะพี่น้อง หาหน่อไม้โจดเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เว้าผิดเว้าแปรไปนั่นเห็ดเนาะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้ะ มันไปหาแต่เห็ดหลายก็บอกผิดว่าเป็นอันดอกหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ หาหน่อไม้จ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ขะขุดอันชับเอาเพิ่นกะแข็ง เพิ่นอันนี้ หาไปไว้ตะกินเนาะจ้ะพี่น้อง จักหน่อยมันก็เบิด มั่วแน่จ้ะพี่น้อง กล้องก็ได้จ้ะ จังได๋บ่นี่ ยอดหนึ่งจ้ะ ไปแต่ได้กินอยู่พี่น้องเขา มีแต่หญ้าจ้ะ ฝนตกเลยจ้ะ สิได้บ่เนาะ ยอดไม้ก็ได้ ยอดหนึ่งจ้ะ ต่างคนต่างหาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่ได้ ยอดหนึ่งจ้า ยอดหนึ่งจ้า ฝนตกลิ้นจ้ะ หาเห็ดฝนก็ตกเนาะจ้ะ หาหน่อไม้ฝนก็ตกจ้ะพี่น้อง จ้ะ ยอดหนึ่ง ขอหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ป่าเขาจ้ะ หาข้างโพนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยอดหนึ่ง อยู่เงินหน้าจ้ะ มันอยู่เทิงโพนจ้ะ กอหน่อไม้ นี่จ้ะ เขาก็หลบมึงเห็นบ่พี่น้อง งามหลาย โอ้ จักเสียจังได๋ยายก็ได้เขางามโพด ฝนก็มาพอฝนพี่น้อง กอนี่ก็บ่มีจ้ะ เดี๋ยวจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ ตอนหนึ่งจ้ะ จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง จ้ะ มันจะไหน นี่จ้ะ ฝนก็ตกจ้ะพี่น้อง สิบ่ได้เบิ่งเบิดซุตอนเด้อจ้ะ หักหน่อไม้จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง ได้หักลืมถ่ายพี่น้องเบิ่ง วิธีหายอดจ้ะ ตัวนี้ ยายสิพามาเบิ่งข้างนี่ ว่าจากข้างนี้ก็มีอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นกว่าเหล่าบ่จ้ะ จ้ะ จ้ะ ข้างนี้ก็ได้สองยอดเนาะจ้ะ บรรยากาศฝนตกรินจะหักหน่อไม้จ้ะ ตากฝนเด้อพี่น้อง ไม่เป็นไร ฮะ ก็บ่เห็นบ่ ฮะ ยอดหนึ่งจ้ะ กอนี้มียอดเดียวเท่านั้นบ่พี่น้อง กอบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง พันเอาจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งจ้า นี่จ้ะนี่ ก็เอาแล้วมันก็แก่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ยอดหนึ่ง แก่แล้วก็ตัดถิ่ม เอาเมือก็ตัดถิ่มเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะนี่ โอ้ย แต่ปลายมันพี่น้อง ได้แต่ปลายก็เอาแต่ปลายละ หนึ่งยอด สองยอด สามยอดเด้อจ้ะ กอนี่ จ้ะ จ้ะ โอ้ย แต่ปลายมันก็เอาแล้วจ้ะพี่น้อง จะยอดหนึ่งจ้ะ เอายากจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกพอฝน ได้จะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดสุดตอนเด้อจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้โจดจ้า ยายบ่ได้เข้าไปหาเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ เห็ดมันก็เริ่มวายจ้ะ มีแต่เห็ดกอ ยายไปบ่ทันเพิ่น เพราะเพิ่นเยี่ยง ยายเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็เลยมาหักหน่อไม้ไปเฮ็ดถุงเนาะจ้ะ จ้ะ ยอดหนึ่ง นี่จ้ะ ยอดหนึ่งจ้า จ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่ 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 นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ยอดใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นสูงก็หากะเตะเพิ่นเนาะจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ จ้ะ สามยอดจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ หน่อไม้กอนี่ ป๊าด ไฟไหม้เด้อจ้ะนี่ ว่านยายเอ็มไปใส่ตุ่มจ้ะ กะบ่หมานเด้อจ้ะ ใส่ตุ่ม ได้ปูตัวเดียว ปลาหน่อยหนึ่งจ้ะ ยายกะเลยขึ้นไปหาเห็ดเผิ้งเขาใหญ่จ้ะ ได้หกเจ็ดดอกจ้ะ พอได้แกงอยู่จ้ะ จ้ะ เพิ่นดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง หมานเห็ดเผิ้งละ ออกจากหาเห็ดเผิ้งแล้วยายก็ไปขุดมัน มันก็ประมาณโลหนึ่งละจ้ะ ยายขุดบ่หึง ฝนตก แม่กหวานก็ได้หม้อหนึ่งจ้ะ ได้ยอดหนึ่งจ้ะ พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นย้อนแล้วล่ะจ้ะ มันไผสิขุดก็มาขุดได้เด้อจ้ะ มันธรรมชาติจ้ะ บ่ได้ปลูกไว้จ้ะ เกิดเองจ้ะ อยู่นี่ก็มีสามสี่ยอดจ้ะพี่น้อง จ้ะ มันจ้ะพี่น้อง โอ้ย เอายากยากจ้ะ คนมือเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ถามยายเอ็มเพิ่นว่ามือเบื้องหนึ่งเป็นหยัง <laughs> มือเบื้องหนึ่งก็บ่ดีจ้ะ งอบ่ได้จ้ะ ถ่ายคลิปก็ยากยากแน่เด้อจ้ะพี่น้อง หักใจมากเนาะจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะ มือยายจ้ะนี่ หลายยอดเติบจ้ะกอนี่ ยอดหนึ่งจ้ะ เพิ่นเกิดสูงแน่จ้ะ เอาได้คือกันจ้ะ ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ยอดหนึ่ง ก็มีพ่อแดนหักอยู่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ยอดใหญ่ โอ้ย ตัว โอ้ ยอดใหญ่เบิดก็แข็งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ยอดหนึ่ง เห็นบ่จ้ะนี่ โอ้ยเน่าเห็นบ่จ้ะบ่ได้เลยนี่ หมุนก้อนน้ำใหม่ทายอย่างในเด้อจ้ะมันหก จ้ะหยอดหนึ่ง หยอดหนึ่งจ้ะ หยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยบ่ เพิ่นแก่จ้ะ ยายนึกว่าเพิ่นอ่อน อุ้ยหน่อไม้โจดเด้อจ้ะนี่บ่แม่นหน่อไม้บงนี่จ้ะนี่ หาเป็ดถุงจ้ะพี่น้อง มันจะอยู่ในสามหยอด แต่น้อยมันสิว่ายมันสิบ่มีกินเนาะข้าวสารมาเพิ่นก็เริ่มเบิดจ้ะ หน่อไม้บงจ้ะเริ่มง่าเบิด ช่วงนี้เพิ่นออกจ้ะพี่น้องเผาหาเอาไปเฮ็ดถุงไปกินโดนๆแต่ยายเฮ็ดก็ได้เป็นปีอยู่ได้ล่ะ ปีกายยายบ่ค่อยได้มาหา ได้บ่หลายถุง ปีนี้ยาย เลยมาหา พอมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดหน่อไม้ถุง ไว้ตะกินโดนๆจ้ะ วันนี้จ้ะกอนี่ช่างลางอยู่ นี่จ้ะ จ้ะ มาหาได้เด้อจ้ะป้าบ้านน้องเมฆจ้ะ หน่อไม้โจดก็ได้ นี่จ้ะ นี่มาจ้ะนี่ นี่จ้ะ อีกงานหนึงจ้ะ มาจ้ะนี่ งานหนึงจ้ะ งานหนึงจ้ะ ก้อนนี้ได้สองหยอดแล้วจ้ะมาได้ผ้าเบิ่งทั้งรอให้มันทั่วกอเนาะจ้ะ สิมีจังหยอด อุ้ยมีหลายหยอดอยู่พี่น้อง ไอ้บ่จ้ะนี่ นี่ก็หยอดไงไง นี่จ้ะหยอดหนึ่ง บ่ได้หยอดนี่ก็บ่เอาไว้มื้อหน้านะจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นยาวกว่าเก่า จึงมาเอา หยอดหนึ่งจ้ะ หยอดหนึ่งจ้ะโอ้ ยายเลี้ยวเห็นอยู่นี่ยอดทางนี้ใช่บ่แม่นจ้ะพี่น้อง ป่าหน่อไม้เด้อจ้ะนี่ หาตามห้วยตามห้องจ้ะ เมื่อเจ้านี่ นี่ยายจะพาไปเอากอนี่ ยายเหลียวเห็นแล้ว เดี๋ยวยายเหลียวเห็นยอดหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นสิมีจักยอดก็บ่ฮู้เนาะจ้ะนี่ยอดหนึ่งจ้ะ มียอดเดียวกอนี่จ้ะ หยอดหนึ่งจ้ะ จ้ะ ยายสิพารอเบิ่งข้างกอมีบ่เนาะจ้ะนี่ ห้องน้ำจ้ะพี่น้อง ห้องห้วยคูหินเด้อจ้ะนี่ ยอดหนึ่งจ้า ถ้าไปสรุปผลงานอยู่เฮือนเด้อจ้าพี่น้องฝนก็ตกแฮงจ้า ยายบ่ได้เบิ่งบ่สุตอนจ้าฝนตกจ้าช่วงนี้ สรุปผลงานจ้าพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วจ้า เป็นหน่อไม้โจดเด้อจ้ายายไปหาอัน ไปวางบ่ายโมง โอ้วางเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงแล้วจ้ะไปฮอดป่านี่จ้ะ ยายหาบ่เหิงจ้ะได้สอบปุ๋ยหนึ่งจ้ะนี่ ยายจะเอามาเฮ็ดอนามัยอันถุงไว้เนาะจ้ะหมานอยู่จ้ะพอได้กินได้อยากจ้ะยายไปเมื่อวานยายไปใส่ตุ่มบ่หมานเด้อจ้ะ แต่กระปูตัวเดียวหาเห็ดก็ได้พอได้แกงอยู่จ้ะแล้วก็ขุดมันน้ำเนาะจ้ะเม็ดของหวานจ้ะ ขอบคุณที่อันติดตามยายเอ็มมาตลอดเด้อจ้ะอัน ยายเอ็มก็บ่มีหยังสิเว้าหลายดอกจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละจ้า